ณเมืองกอตแฮม เมืองที่ถูกขนานนามว่าเมืองที่ไร้อาชญากรรมทำให้นายน้อยบรูซเวนเกิดอาการเบื่อหน่าย ไม่มีแรงจูงใจในการใช้ชีวิต เพราะเขาไม่เคยภาคภูมิใจในตัวเองแม้แต่ครั้งเดียว ทำให้พ่อบ้านผู้รับใช้อย่างนายอัลเฟรดต้องไปจ้างวานเพื่อนในคณะละครตลก มาสวมบทบาทเป็นเหล่าอาชญากร และเป็นจอมวายร้ายอย่างโจ๊กเกอร์ เพื่อให้นายน้อยนั้นมีความสุขในการล่า ทันใดนั้นแสงขอความช่วยเหลือ batman ก็เกิดขึ้น เมื่อบรูซเวนสัมผัสได้ถึงแสงแห่งความช่วยเหลือ เขาก็ได้รีบไปเตรียมตัวเพื่อจะไปช่วยเหลือชาวเมืองกอตแฮมทันที <laughs> ข้าเนี่ยแหละซูเปอร์ฮีโร่ข้าจะไปช่วยเหลือชาวเมืองกอตแฮมแล้ว และขณะนี้บรูซเวนก็ได้กลายร่างเป็น batman แล้ว เพื่อที่จะไปช่วยเหลือชาวเมือง โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเป็นเพียงละครฉากหนึ่งของอัลเฟรดเท่านั้นไอ้พวกเหล่าร้ายมันอยู่ไหน ออกมาให้ข้าสอยซะดีๆ ถึงความสามารถข้าไม่มี แต่ข้ารวย โดนเข้าไปหน่อย Gunbuster Gunbuster ไหนเข้ามา เข้ามาอีก
อ่าฮ่าฮ่าฮ่ามาเลย batman ตบหน้ามันตบหน้ามัน
หน้าแกสิ นี่โดนระเบิดเข้าไป โดนลูกน้อยหนาเข้าไปหน่อย มาเลยพวกเหล่าร้ายมีเก่งกว่านี้อีกไหม
มาแล้วเหรอไอ้ batman ข้าเนี่ยแหละคือคนที่เก่งที่สุด จะคอยมาปราบเจ้า
จะเก่งแค่ไหนข้าก็ไม่กลัวหรอก เพราะข้ารวย โดนเข้าไปหน่อย โดนเข้าไป9 มม นี่ก็10 มม เอาไป11 มม ไม่ตายอีกเอาไป15 มม เรียบร้อยไม่เห็นจะยากเลย ชาวเมืองกอตแฮมปลอดภัยจากเหล่าร้ายแล้ว <laughs> หลังจาก batman ได้ปราบเหล่าร้ายเรียบร้อย ผู้ที่อยู่เบื้องหลังอย่างอัลเฟรดก็ได้ยิ้มภาคภูมิใจที่เห็นนายน้อยของเขามีความสุข และเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าอัลเฟรดทำถูกหรือเปล่า